มากเลยค่ะแบบ
อ่า
สดใส bright แล้วก็แปลกตา
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะชุดวันนี้อ่ะ
นิดนึงค่ะ
อ่า
นิดนึง
ยังไงอ่ะกับชุดนี้
ก็ต้องตามน้องๆให้ทันที่มาเดินวันนี้เพราะเราเป็นรุ่นแม่
อ่า เมื่อก่อนเราก็เป็นเจ้าแม่รันเวย์คนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างพอเห็นเราเด็กๆเดินตรงนี้
รู้สึกสดใสดีค่ะรู้สึกว่าเด็กเด็กสมัยนี้คือเก่ง แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเร็วเรียนรู้เร็วแล้วก็แบบมีความครีเอทีฟเยอะอะไรเงี้ยเด็ก Gen Z อ่ะลูกเราไง
เออทันไหมทันลูกไหมทันลูกไหมทันลูกไหม
อะไรนะคะ
ทันลูกไหม
ทันสิต้องทันเราต้องสนุกกับลูก
เออ เออ
แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง
เดินแบบเหรอคะ
ใช่
ก็เชิญก็มาค่ะ
ตอนนี้กระเทยทั้งประเทศดีใจที่แม่กลับมา
มีคนบอกว่า หนูลดน้ำหนักได้หนูยังไม่ดีใจเท่าพี่ทานผอมเลยอ่ะ
เออ
น่ารักมาก
ใจนะคะเพราะหลายคนแบบว่าพี่แม่กลับมาแล้วอะไร
ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับกระแสที่แบบ มาอย่าง <laughs> คือบอกกับตัวเองไว้เมื่อปีที่แล้วตอนที่ไม่สบายมากๆว่าแบบ ปีนี้จะไม่ยอมเป็นแบบปีที่แล้วแล้วก็ทำมาได้ทันปีนี้พอดีก็เลยแบบ
ทุกคนแบบชื่นชมรอกดไลค์รอกดอะไร
ใช่รอดูดีใจ
ยังมีสต็อกอยู่เยอะไหมคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าวันต่อวันแล้วเหนื่อยเหนื่อยมากร่างแหลกแต่ว่าสู้ค่ะ
เราไม่ยอมเลยนะเรื่องการทำคอนเทนต์
แม่จะรันแล้วใช่ไหม
กลับมารันวงการอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าทุกคน happy ทาก็ยินดีทำต่อค่ะ
เอาจริงๆถ้าออกมาผอมดูแม่มีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย
ทาว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะคือผอมลงสุขภาพดีขึ้นสุขภาพจิตดีทุกอย่างมันมาพร้อมกันมันก็ทำให้เราสดชื่นแล้วก็ได้มาแบบมาเจอทุกคนแล้วก็ได้แบบ energy positive energy ที่ดีๆก็รู้สึกดีใจค่ะ
ใช่เรื่องนึงค่ะตอนนี้คือแบบว่าคนไทยไปเวทีโลกเยอะแล้วก็มีคนคล้ายคุณทาด้วยอย่างเงี้ยตัวเรารู้สึกว่าเป็นแบบรุ่นแรกๆเลย
ต้องบอกว่าตอนนี้ดีใจมากกว่าที่เห็นคนไทยได้ไปเยอะขึ้น
อ่า
แล้วคือสมัยเนี้ยโซเชียลมีเดียอะไรมันแบบกว้างขวางดีใจเพราะว่าคนไทยเป็นคนเก่งและคนไทยทำได้
แล้วคนอยากลองฟังเพลงใหม่ของแม่
ก็มีเพลงใหม่แล้วไงเพลงยูริไง Love and Destiny แต่ว่าตอนนี้มีคนบอกว่าอยากฟังเพลงแบบสับ
อ่า
ๆเดี๋ยวหาทำให้นะเดี๋ยวหาทำให้
แต่เพลงของเพลงเก่าๆของทาทาไม่ตายไปจากวงการเลยนะ
ใช่
มันกลับมาอีก
คือแบบ
ไม่มันกลับเกิดอะไรขึ้น
บางทีแบบว่าดีลกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากให้ร้องเพลงคนอื่นบ้างไปไปมาๆลูกค้าก็กลับมาบอกว่าร้องเพลงตัวเองแหละแบบไม่อยากฟังเพลงคนอื่น
เออ เออแต่รู้สึกเพลงเรามันเป็นอมตะเหมือนว่าฆ่าไม่ตายไปแล้วมันกลายเป็นเพลงที่แบบ ทาอยู่ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าเจนไหนก็ต้องมีเพลงทาอยู่
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆค่ะที่ยังคงรักแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแฟนคลับของคนยุค 90 นะเหนียวแน่นนะรักใครแล้วรักมากรักจริงแล้วไม่ทิ้งกันน่ะยังวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผลที่เพลงเรายังอยู่
ในหลายๆเพลงเด็กรุ่นใหม่ก็มา cover อีกมาร้องอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วดีน่ารักน่ารัก happy ค่ะ
เออหลายคนบอกว่าแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ cover ไงก็ยังสู้ต้นฉบับจากทาไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ต้องเปิดใจแล้วก็รับฟังด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้แบบอยู่บนนี้เสมอไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างแล้วก็บางทีต้องเปิดใจให้คนอื่นได้ทำงานบ้างถ้าเขาเอาเพลงเราไป cover ก็ดีแล้วอย่างเงี้ย
แล้วอย่างทาได้ฟังเพลงของเขาด้วย
ฟังสิ
อ่า
เป็นแฟนคลับใครไหมคะ
ฟัง
อ่า
ล่าสุดก็คือ โตกันนินิวเอายอมไปร้องใช่ไหมคะเออใช่
อ่า กักได้ไหมกักได้ไหม
ทำไมนะคะ
เพลงกัก
ไม่มีกั๊กค่ะเอาเลยใครอยาก
อ่า
cover เพลงอะไรเต็มที่เลยค่ะ
เนี่ยทาร้องเพลงล่าสุดเพลงเจลบอยเพลงสถานะกักใจทาร้องได้ไหม
อะไรนะคะ
สถานะกักใจของเจลบอยร้องได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะถ้าแบบ ก็พยายามทันสมัยนะแต่บางอย่างอะเราแบบเรารู้สึกว่าเราแบบ
อ่า
play safe ในเพลงของเราดีกว่า
อ๋อ แต่ทาก็คือทันเด็กทุกเรื่องนะ
อะไรนะคะ
เธอก็ทันเด็กทุกเรื่องนะ
ต้องทันค่ะลูกทา9 ขวบค่ะต้องทันค่ะไม่งั้นไม่สนุก
อันโปรเจกต์ปีนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับทา
ค่ะว่าจากเดือนนี้เราจะรู้กันเลยว่าเดี๋ยวทั้งปีของเราจะเป็นยังไงแต่ปีหน้าเราต้องเจอกันแบบนี้อีกนะ งาน Pride
เออแต่ทามีรถแบบอยู่แล้วว่าในภายในปีนี้ทาจะทำอะไรบ้าง
ค่ะว่าเดี๋ยวรอดูไปทั้งเดือนนี้ค่ะมีอะไรให้ดูทั้งเดือนเลย
อ่ะเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมจะเซอร์ไพรส์ยังไงกว่านี้อีก
เซอร์ไพรส์แน่นอน ปลายเดือน
กระซิบได้ไหมเป็นอะไรยังไง
แถวๆนี้แหละ
อ๋อ แนวนี้ แนวนี้ก็แฟชั่นสื่อหรือยังไง
ไม่ได้แบบว่าต้องเห็นใจคุณลูกค้าด้วย แต่ได้เจอกันบ่อยๆแน่ค่ะเดือนนี้
อ่า
อยากให้แม่แบบกับแฟนๆหรือว่าคนที่เขากำลังใจรักตัวเองเหมือนวันนี้ที่แม่ประสบความสำเร็จในการกลับมารักตัวเอง
อย่างแรกก่อนเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทา ปีหนึ่งที่ผ่านมากับการสร้างร่างใหม่ไม่ง่ายเลยแต่พอวันนี้มันแบบกระแสตอบรับกลับมาดีทุกอย่างดีก็ชื่นใจหายเหนื่อยอยากไปต่อ อยากไปต่อแต่เราก็45แล้วนะ
นิดหน่อย
ไปได้ไปได้เนาะไปได้เนาะไปได้เนาะ แฟนก็ไม่มีนะ
เต็มที่
แฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มี
แฟนไหมคะจะมีสักอย่าง
เนี่ยรอนักข่าวสัมภาษณ์อยู่เรื่องแฟน แต่ไม่ถามเลยอ่ะ ทำไมไม่ถามเลยอ่ะ
อยากจะตอบเรื่องแฟนเหรอท่า
เปล่าอยากเสนอตัว
เอา ด้วยความโสดเพราะว่าแม่โสดแม่เลยอยากเสนอตัว
โสด
บอกว่าเปิดรับเลยเหรอ
ความรักก็พร้อมพร้อมเปิดรับทุกด้านงานก็รับความรักก็รับ
รับทุกเพศรับทุกทั้งหมดขอให้ถูกใจ
อ่า
ตกใจกันเป็นโอเค
หรือว่าเป็นช่วงที่แม่เหงาเหรอ
ไม่เหงาเพราะมีเวแต่แค่อยากมีคนมาดูแลกัน
เอาฝากเปิดรับสมัครตรงนี้แล้วค่ะแม่
เปิดร้านตรงนี้เลย
เขินจัง DM มานะเตง
อ่า
เด็กสมัยนี้เขาต้อง DM ไง
เอ็มมา
ใช่ไหมจะมาลงมาลายไม่มี DM มานะเตง